มาพี่น้องแกงหน่อไม้ยามมื้อแลงเด้อจ้าเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาอีกแล้วเด้อพี่น้องมาฝากท้องอีกแล้วเพื่อนอ้นใหญ่อีกแล้วอันนี้
แกงหน่อไม้รอบดึก
ของหมักสำเนาะ
ซุ่มกัน
หลายคนกินจังแซ่บ
แพงเลยบ่นี่ น้องอ้าย
เฮ้ยเขาบ่ได้แพงเขาอยากได้เงินหลาย
25,000
บ่แพงดอก
แพงได้เป็นสหายแพงแพง
มีเจ้าเดียวเอกก็เลยบ่ต่อเรา มอง
ต้นเรา
เลาะหอบตลาดแล้วบ่มีมีแต่เราขาย
เอาซะ อืม
มื่นไปหาบ่ซะ
คิดว่าพักบูเบ้ไปเนาะ
มื่นเฮาไปหาเนาะ
หมักบวบเนาะ ไปนำเนาะ
อืม
หาเนาะแกงเลยไปเลยไปหาหลายมือจะไปหา
เด็ก
แกงอีกก็ได้
สองสามมื้ออยากไป
เออสองสามมื้อก็จังไป
เอาไปหากระแกงกันเด้อ
อืม บ่อยากอยู่ได้ มื้ออื่นข่อยแบบบ่ได้อยู่บ่มันข่อยอยากไปนำเอามือฮื้อซะวันอาทิตย์ซะจังไป
มือฮือ เออมือฮือมือฮือ
เนาะ
อืม
เรื่องเพิ่นไปตัดพื้นจ้ะ
อืม เอาพึ่ง
ตัดไม้อ้อยไผ่ซื้อ หักหักหักแต่กระสอบ
ทำใส่กระสอบปุ๋ยเอา แหนงมันขึ้นเลยเนาะมีนักหน่อมัน
บ่ได้อยากเขาเลยพี่น้องเด็กน้อยเขาอันนั้นเลยเด้อ
ข่อยก็บ่อยากได้เอานะ
เขากินแล้วเด็กน้อย
พอกินแล้ว
สดกินเล่นได้เนี่ยฮะเนาะ
เขากินเลย
แซ่บสดกินเล่นครับ แห้งไว้อยู่ดอกเครื่องลมมันแห้งเนาะ
เด้อนี่กินแกงหน่อไม้นี่คันกินยามเที่ยงนี่อุกแน่เดียว บัดกินข้าวกินกับข้าวเนาะบัดกินอิ่มแล้วบัดยังยากอยู่ได้ปะนี่
อืม
คอยตักเทละอันเทละอันมันแน่นท้องเด้
อืม
บ่ยอมยาได้เลย
กินละล่ะใครแน่เนาะ
มันสิใครบ่มันอิ่มล่ะมันเต็มหมดแล้วในท้องนี่มันหักยังยากอยู่มันแซ่บ
บ่ใส่ข้าวหั้นนะว่ะ
คอยสดเทละน้อยอิ่มเทละน้อยอยู่แล้วอยู่ยากแล้วบัดนี้
โอ้ยกินได้กินแกงหน่อไม้นี่ เอาบัดเห็นนะเขาจะสดเวลามันห่อนๆลวกปากลวกคอเนาะ หวานดี แซ่บ
เขาใส่น้ำตาลเด้อ
อืม
จะเป็นนัว
สูตรเชียวจ้ะเนาะ
สูตรเสี่ยวข่อย
สูตรของเขา
เสี่ยวเขาก็บ่มาใกล้เลยเสี่ยวข่อยก็ได้
เห็นเราลงคลิปข่อยเบิ่งเนาะ คลิปนั้นเรีย
ไปลงคู่มือดอก เขาก็บ่ได้เข้าไปจอบเพิ่นทั้งเทิงเข้าไปจอบเพิ่นหนึ่ง บางทีก็บ่ได้ว่างเบิ่งเด้อ เนาะ
เอาเองยังอยากนอนเนาะ พักผ่อนนะ ยามถ่ายคลิปแล้วมันผัดเวียกนั่นเวียกนี่เนาะ
ก็อยากนอนเนาะ
บ่พอที่ได้อยู่ได้อ้นอยู่เฮือนกะน้อยๆปัดเฮือนหยิบนั่นหยิบนี่อันนี้ให้กระเต็กได้ลูกน้อยนี่ให้กระเต็กแล้วนี่
คันลูกเขาบ่รับข่อยบ่ได้รับดอก
บ่รับลูกเจ้า ลูกน้อยอ่อนๆมันบอก
เฮานี่บ่ว่ากินหยังก็ตามคันเฮ็ดเวียกนี่ใครแน่นี่บ่อยากยอมไปได้
อืม
นั่งปั๊บแล้วบ่เกิน3บ่เกิน10นาทีแล้ว
อยากรับบ่
อะไรบัดนี้ จะหาไม้มาค้ำตาไว้
เออ
มันอยากนอน
หากคอยสะออนเราได้เรากินอิ่มเรานอนหลับแบบสบายมีความสุขเฮาผัด
คนกึก
เออ รับยากขนาดข่อยฮะ
ก็ปล่อยให้นอน
นอนนะ
จนแบบคนตื่นมา
เออ
ตื่นมาจังใช่
ข่อยเนี่ยรับยากเนาะอ้นเนาะ
นอนนอนยามใดก็ได้ เดี๋ยวว่าไงนอนเด็กนอนเว้นกัน
เอ อข่อยสะออนแนวนั้นน่ะมันดีแหละคนบ่มีความคิดหยังอะนะแบบว่า เฮาบ่ซีเรียสเรื่องหยังอะนะ
อืม
อันน่ะคือเฮาผัดจักหน่อยเรื่องนึงเออเออเออเราผัดคนโสดเนาะเฮาผัดจักหน่อยอันนี้จักหน่อยอันนั้นแล้วเรื่องครอบครัวเนาะอ้นเนาะคันสิเว้าเนาะกระจุกกระจิกก็แม่นเฮาแม่นละวะ
คนโสดเนาะ
มันเลยคิดไปหลายหั้นนะนอนมันเลยนอนบ่หลับอันนี้มือซ้ายหน้าผากนะเจ้า
แม่นละ
แนวนั้นได้ข่อยได้
โดตะกี้เขาเฮ็ดเวียกกันแบบนั้นเลย จอยเข้าจอยเข้าแล้วกัน
โนจอยอยู่นี่พี่ออกพี่ออก
เหมือนให้เวียกหาเงินกับบ่ได้เนาะ
ให้บ่ได้นอนให้พี่ออก ให้พี่ออกพี่ออกเบิ่งกว่านี่บ่ได้นอนแน่
ตื่นเช้ามาหัวสมอง
เริ่มอ้วนเริ่มอ้วนมากได้ก่อนนะ
ก็เริ่มแล้วเจ้าฮะ บางนั้นหน้าเจ้าน้อยๆแบบหน้ามันลงแล้วมันจะคือเด็กน้อยเราได้คนเฮา ที่จอยเนี่ยคือเด็กน้อยแล้วเนาะ
เอาอย่าไปเว้า
เซากินระยาตัวน่ะ
ดู กินแอลกอฮอล์ตลอด
บ่ไหวดอกอ้นได้เฮาผัดเนาะเออ
มันบ่ลงนะ
บ่ลงดอก
ยังบอกเลยเขาก็บอกอะดิ
อืมแม่นของเขาอยู่
กินแอลกอฮอล์ใส่แล้ว
บ่โทษเขาได้
แม่น
โทษเขาบ่ได้
ไปเอาเงินก่อนคืนไปแล้ว
บ่ได้เขาแนะนำมาแล้ว เฮาเฮ็ดบ่ได้เอง
เห็ดไปเอง
แม่นละ
ตอนวัยรุ่นน่ะเขาลงไว้ บ่กินเขาก็ลง เนาะ อายุหลายฮะนานลงนะอายุหลายฮะ30ขึ้นไป30ปลายขึ้นไปเนาะอ้นเนาะ
จะชวนเขากิน เจ้าละชวนตั้งแต่มือหานาเกนพุ่นแล้วก็ไล่เลย
อืม หลายเลยแม่นบ่
เอาเนาะเขาจังบ่อยากนะ
อันนี้ลงต่ำสุดบ่เกิน5โล
มื้อน่ะไปกินในนาเก็นนะเนาะ แต่เอาว่ามื้อน่ะหานะมื้อในข้าวเนาะ
ลงสุดๆเลยบ่เกิน5โลอยู่คันอยู่55นี่อยู่
อืม
น้ำหนักต่ำสุดแหละจำนะ
อยากให้
ที่เหลือก็มีแต่ขึ้นเฮือบๆอย่างเดียว
อยากให้ลงเรือ45 46พอดีก่อน
บ่เคยรุดทอนหันเถื่อเฮา
ข่อยอยากให้ลงเรือ 55ข่อยก็อยากให้ลงเรือ55 57ประมาณนี้
ข่อยเตี้ย
พอดีงามรถ อันหักมันก็สิเหี่ยวแน่ได
แม่นแล้วมัน
เฮาผัดคนแบบเนื้อหนังหลายนะมันต้องเหี่ยวได้อ้นข่อยนะมันต้องเหี่ยวเพราะอายุข่อยหลายแล้วก็
ย้อนตอนนั้นแหละ
เหี่ยวว่าเจ้า
44แล้วเหี่ยวมันต้องเหี่ยวเนาะน้อยเนาะ เฮา44เลยได้ซะ มื้ออื่นนี่พัดสิไปงานดองเองกับเด็กนะมื้ออื่น หักไปหน้าเลย นักไปหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วนะสังคม
ไปกินน้ำมันกู สังคมแล้วก็เขาได้หมดมันยังปัญหาหรอกเนาะ
เขาได้เบิดแม่น้อยนะพี่น้อง
ว่าสังคมใดเนาะ เขาได้ค่อยเขาได้หมดทุกคนได้ข่อยได้
แม่น้อยบ่ถือปานใดได้พี่น้องเอ้ย
ผมบ่ถือเนื้อถือตัวบ่ได้รังเกียจไผ
ไปงานดองกับ
สิไปถือผู้ใด
ลงวัดนี่ยัง
เฮาก็บ่เป็นคนวิเศษ
เป็นนุ่งเป็นชุดเป็นอย่างลงได้แต่เพราะว่าไปงานดองไปงานผูกแขนนี่ขึ้นง้อเดียวบ่อยากไปอะ
ไผก็มีเลือดมีเนื้อคือกันเนาะอ้น แซ่บเลย
บ่มักนุ่งสิ้น
เอาไว้เด้อคันเหลือ
แซ่บเนาะ
เฒ่ามาพุ่นเจ้าอยากนุ่งสิ้นเข้าของล่างของการลายเขาอายเขาได้ยิกบ่เจ็บได้อายุก็40-50แล้วยังบ่ฮู้บ่บ้านเมืองเพิ่นว่าเนาะอ้นเนาะ
เออบ่ว่าดอกเฒ่าคันว่าเพิ่น แกกะว่าจะช่วง3-40นี่ก็ยัง
ยังบ่อยากนุ่งดอกแม่นๆเขายังบ่อยากนุ่งตอน
ซาเฮา
บ่อยาก
ช่วง
ดอกซาคู่มือ
นุ่งบ่ค่ะ
บ่อยากนุ่งซ้ำเจ้ากัน
นี่
เห็นมาเจ้าส่วนไปซื้อสินเขาบ่ได้อันนั้นปานใด
บ่พวกเจ้าก็บ่ได้แล่นเข้าของการดู
แต่น้อย
ลองเข้าของการเฮาเฮารู้สึกเอง
แต่น้อยเท้าใหญ่เฮา
อืม
นับผืนได้ทั้งมีแต่อีแม่ได้ละซื้อให้
ใส่อันเก่าแล้วก็อายหมู่เนาะ
ตัดกับอีแม่ตัดมาให้
อายน่ะมันเขินหมดเลยเด้ หัดบ่ได้ละสินะ กระเป๋านางน้อยมีอยู่บ่บ่มีสิเลือกกระเป๋าให้
บ่มีหามาโลด
เคยเอากระเป๋าให้เจ้าเดี๋ยวกระเป๋างาม เนาะ เขาบ่ได้พายไป ฝั่งไทย
อืม หามาให้แหน่
งามอยู่เห็นว่ากัน
ใส่บัตรใส่เบอร์
ใส่บัตรใส่เบอร์เด้อล่ะเด้อ หาเสื้อให้เท่านะโยม ค่อยบ่นึก หน้าเท้าผู้เสือเหลืองเด้ผู้อัน มานำตาพรน่ะ
อืมมาแต่ไสนะ
คนเซโนนะคนคุมหานะ เห็นตั้งแต่ มันยังน้อยๆซ้ำเท่าเมฆนี่ มาอีกบัดนี้ก็เอากลับมาบัดนี้ฮะก็บ่จือมันเฒ่าแล้วบ่มันหนุ่มหนวดเต็มๆบัดนี้
หนุ่มบ่ บ่
เออ พ่อแม่ถิ่มปะนะแม่ตายแล้วยังเรียนอยู่เนาะแม่เราเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
อยู่เฮือนไผซะ
มีหม่องอยู่เขาแนทไล่นี่
ฮะ
อันนั้นอยู่น้ำเถาพงบ่มีคนเสือน้องเขาจะหาให้
เดี๋ยวนี้หาได้
พ่อก็เข้าคุกด้วยนะฮะ
เดี๋ยวนี้หาได้
เขาสิหาเสือให้เรา หาผ้าห่มให้เราอีต้นเราเนาะ ก็บาปน้อยๆเนาะ
อืม
ให้เราขุดห้องให้เขาก็ให้เงินแล้วก็
อืมแฮงเต็มกระโตอยู่ไปหาอันเฮ็ดงานติ
ให้ของกินของยา บอกแล้วไปหาเฮ็ดงานเด้อ
หาหมองกินอยู่นำเขาค่ะ ตัวคนเดียวมันบ่ยากแล้ว เนาะ
โตผู้เดียว เห็นเอาอันนี้ก็ ให้เขาหาเสือแล้วก่อน
มักส่วนหลายเลย บ่ว่าคนแนวนี้เด้อหางานยาก
แม่นๆก็อันนั้นแหละแม่งอันนั้นแหละ
คนคู่มือนี่หางานยาก ถ้าว่าเป็นคนที่แบบบ่มีรักบ่มีแรงบ่มีแบบอ้ายเอ้อน้องแห่งกระเต็กแม่น
เขาเบียงหับเนาะ
ถึงกินบ่กินก็ตาม
เขาเบียงหับ
กินอันนี้มันกินได้
เฮือนอยู่ไสเขาก็ถามโลด
แม่นเขาบ่ยังฮับ อืมบ้านเจ้าอยู่ไสคนแบบใดอืมคุมื้อนี้เจ้าเคยเฮ็ดงานหยังแหน่
เขาย่าน
อืมเขาเบิ่งแต่การจะไปจะมาอืม
เขาถามหมดมันบ่น้อย
เพราะว่าคนคุมื้อนี่มัน เขาเจ้าก่อนสิเอาเข้าเฮ็ดงานนี่จะคันบ่มีอ้ายเอ้อน้องไปฝากจากยาก เขาบ่ค่อยอันนั้น
บ่อยากเอาเนาะ
เขาบ่ฮู้ประวัติเด้
แม่นความล่ะ แล้วมันเขาจังหางานยาก
อืม
งานอันอนาคตห้องคุดวิทย์บ่ล่ะเขาหับอยู่แบบน่ะ คุดแล้วละเมื่อโลดถึงเจ้าอันนาเนาะ
คันงานรายวันละได้คนนั้นน่ะ
รายวันน่ะ
อืม
กินอยู่นำเถอะ
บ่มีดอกยากยากข้อยก็บ่เอาแล้วกินอยู่นำ
ยากเนาะ
คันงานเหมานี่ก็ยังหายากเลยนะ แบบเขาจะสมมุติว่าจ้างจ้างเป็นงานเป็นงานก็ยังยาก
บ่มีดอกงานเหมา
คุมื้อนี่คือว่ามัน
คนเขาเร่ร่อนนะบ่มีดอก
เชื่อใจยากยาก อยู่นำไปอยู่ไปอยู่มาเพิ่นมาลักมาปล้นเฮาเฮ็ดอะไร
อืมนั่นแหละ
แห่งญาติแล้วแห่งผู้ชายแห่งกระเต็กเนาะ
เนาะมาฆ่ามาแกล้งเฮาเฮ็ดแนวใด
นั่นแหละ
ผู้หญิงใครได้ผู้หญิงข่อยว่า
เฮาก็คิดเผื่อไว้เนาะเฮาบ่ฮู้เขา
ขนาดผู้หญิงนี่ก็ยัง จะว่า อันนั้นคู่มือนี่ฮะ
บ่จักได้ประเทศเฮาน่ะบ่อยากมีดอกประเทศเฮาน่ะประเทศไทยนี่หลายกว่าประเทศไทย
ยากยากคือกัน เออไทยหลายแต่ว่าเพื่อนว่าคนลาวเนี่ยเขา ระวังอยู่แล้วแต่ว่าผู้หญิงก็ยัง
มันจะ
ก็จะว่ายากก็บ่เท่าผู้ชายก็พอได้อยู่เวียก
เนาะ
อืม
ผู้หญิงหลายผู้หญิงเบิดแล้วคนอยากเอา
ได้นำเขาอีตนนั่นแหล้ว อืมถ้าว่าเป็นไปพวกแม่งนี่ได้ อืม
แม่งกันเดียวกันนะ
เบิ่งดูน้อยเท่าไหร่ล่ะ
10
แซ่บคักโดนเอาไว้โดนนะ
อุ่นกินตอนเช้า
เอออุ่นกินยามมื้อเช้าป้าเด้อ น้อยๆเนาะ
มันสิเซฟแบบ
แซ่บแบบ
อีกระบบหนึ่ง
มันนัวอีกแบบระบบหนึ่งเนาะ
เออ
ข้าวเหนียวตุ้ยฮ้อนๆโอ้ย สิ้นแห้งได้ละสิ้นแห้งงัว
มันสิหอมแบบอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ให้มันข้ามคืนไป หุงข้าวเจ้ามันป่าเถอะ
ก็หุงข้าวมื้ออื่นค่ะ
อืม แบบมันข้ามมือจักมันเซฟแบบไหนนะก็ยังบ่ฮู้คือกัน
พันเลขพันเบอร์อยู่บ่ เลขลาวออกแล้วมันน่ะ
จะบ่ได้ผ่านบ่
พันเห็นงูหลายๆตัวงูหังมาหาแต่ข่อยว่ะ
ไปให้งู
พันเลขบ่
ข่อยซื้ออะไรเลขงูโอ้ย
เดี๋ยวขอคิดก่อนเด้อขอยพันอยู่
เมื่อนั้นข่อยฝันนะ
พันอยู่ลาไปก่อน
ข่อยงู อ้าวบ่บอก FC ข่อยนะพ่อบอกเลข
บ่ จนนั้นเพิ่นบ่ถือยายหัว
เนาะเพิ่นให้เนาะเอาลาไปเด้อพี่น้องตาม